ภาควิชาจิตเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ วชิรพยาบาล มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช ประวัติความเป็นมา การเข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัย เป็นช่วงเวลาเปลี่ยนผ่าน จากเด็กวัยรุ่นตอนปลาย สู่วัยผู้ใหญ่ตอนต้น ทำให้นักศึกษามีการปรับตัว พัฒนาเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในทุกด้าน ส่งผลต่อภาวะสุขภาพจิตของนักศึกษา
บริการของศูนย์ศุภระ
ให้บริการปรึกษา ระบาย รับฟัง ปรึกษา
ทีมจิตแพทย์ พยาบาล นักจิตวิทยา
ช่วยเหลือ รักษา ด้วยหัวใจ โดยทีมจิตแพทย์ เปิดให้บริการแก่นักศึกษา
ในวันและเวลาราชการ ณ ตึกทีปังกร ชั้นใต้ดิน ปีสาม สายด่วนศุภระ
รับปรึกษาปัญหาทางโทรศัพท์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยพยาบาลเฉพาะทางและนักจิตวิทยา บริการเฉพาะนักศึกษา แพทย์ประจำบ้าน มหาวิทยาลัย นวมินทราธิราช เท่านั้น โฟลว์ เหตุการณ์จำลอง
นักศึกษาจะทำร้ายตนเอง
ผู้พบเห็นโทรแจ้ง หนึ่ง ฮอตไลน์
ศุภระ
สอง แจ้งสถานที่ที่พบเหตุ สาม เล่าเหตุการณ์คร่าวๆ ผู้รับโทรศัพท์ฮอตไลน์ พยาบาลหรือนักจิต ติดต่อสมาร์ท เล่าถึงความเสี่ยงเพื่อรับนักศึกษา ติดต่อห้องฉุกเฉินเพื่อเตรียมรับนักศึกษา ติดต่ออาจารย์ประจำภาคของนักศึกษา ติดต่ออาจารย์จิตแพทย์เวร สมาร์ท รับนักศึกษาจากสถานที่เกิดเหตุ ฮอตไลน์ โทรหาสมาร์ท ถามความคืบหน้า ฮอตไลน์ แจ้งจิตแพทย์เวร ให้เบอร์จิตแพทย์เวรกับทางห้องฉุกเฉิน นักศึกษาถึงห้องฉุกเฉิน ห้องฉุกเฉินปรึกษาจิตแพทย์ ผู้รับโทรศัพท์ฮอตไลน์ พยาบาลหรือนักจิต ถ้านักศึกษายินยอมให้แจ้งผู้ปกครอง ฮอตไลน์ แจ้งผู้ปกครอง แจ้งอาจารย์ประจำภาคเพื่อดำเนินการต่อ นักศึกษาสังเกตอาการที่ห้องฉุกเฉิน จนพ้นวิกฤต จิตแพทย์ประเมินอาการตามความรุนแรง และให้ความช่วยเหลือเบื้องต้น หากสามารถกลับได้ ให้นัดประเมินอาการ หากมีความรุนแรง ให้ส่งต่อรักษาเป็นผู้ป่วย ในที่สถาบันกัลยา ฮอตไลน์ ออกใบนัด
คลินิกศุภระ ออกใบนัดมาเจอเจ้าของไข้ หรือหลังจากแอดมิท